สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาจะมาแก้จะมาแก้จอคอมมาที่บ้านมีตั้งสี่มีตั้งสี่จอห้าจอละคุณ คือว่ามันด่างขาวบ้างนะคะ มันเกิดเอ่อด่างเป็นเส้นบ้างนะ ดิฉันก็เลยเข้าไปใน YouTube ไป search ดูค่ะว่ามันมีวิธีแก้ไขไหม แล้วก็ไปเจอนะคะ ไปเจอใน YouTube นะคะเขาแนะนำว่ามันเกิดจากฟิล์มนะคะ ฟิล์มที่มันกรองแสงที่เขาติดไว้ตรงหน้าจอนะคุณ มันไหม้นะ มันไหม้ก็คือว่ามันเสียแล้วแหละ มันเสื่อมคุณภาพไปแล้วนะคะ บางเอ่อบางบางจอนะคุณไหม้จนเป็นสีขาวเลยนะคะ สีขาวเยอะมาก บางจอก็ไหม้เป็นด่างๆ เป็นบางจุดนะ ทีนี้ก็ต้องใช้วิธีใช้คัตเตอร์ค่ะ อุปกรณ์หลักเลยคือคัตเตอร์นะคะ กรีดเลยค่ะ กรีดนะคะ ตอนแรกก็ เอ๊ะ มันจะทำได้ไหมเนี่ยนะ แล้วก็เมื่อคืนทำไปสองชั่วโมงค่ะ ก็ทำได้นะคะ แต่ว่ายังไม่เรียบร้อยดี มาดูกันค่ะว่าทำอย่างไรนะคะ อันนี้คือจอของจอคอมพิวเตอร์ของซัมซุงนะคะ เออเป็นฝ้าขาวค่ะ เป็นฝ้าขาว เป็นด่างขาว เป็นคล้ายๆกับว่า เปิดคอมนานแล้วคุณแล้วเหมือนกับว่ามันเกิดการแห้งนะคะ เกิดการแห้งของฟิล์มอะค่ะ ตอนแรกก็คิดว่ามันเสียที่ไปเปิดใน YouTube ว่ามีวิธีแก้ไขได้อย่างไร เขาบอกว่า เออให้แกะนะคะ ให้แกะฟิล์มดำนะคุณ ที่มันติดอยู่หน้าหน้าจอเนี่ยออก เพราะว่าส่วนของตัวนี้มันเป็นกระจกนะคะ เนี่ยมันเป็นกระจกเห็นไหมคะ ส่วนเนี้ยค่ะคุณ ส่วนพวกนี้ เออเวลาเราเปิดคอมมาคุณ ส่วนที่เป็นกระจกเนี่ยคุณที่มันดึงดึงออกได้ง่ายๆเนี่ยจุดนี้เลยคุณ มันจะเป็นตัวที่เป็นด่างนะคะ เป็นที่เว้าเป็นขาวๆนะคะ ส่วนตัวที่เป็นอย่างเงี้ยค่ะ ที่ยังมีกาวของ เอ่อของฟิล์มอยู่นะกว่า มันจะแน่นแบบนี้นะคะ แล้ววิธีดึงออกเนี่ย วิธีดึงออกของคุณต้องแกะเป็นล็อกๆนะคะ ก่อนอื่นก็กรีดเลยคุณ กรีดด้านข้างนี้ก่อน กรีดด้านข้างนี้คุณ กรีดเลยค่ะ ไม่ต้องนี่ กรีดนะคะ กรีดเพื่อเพื่อปลดล็อกนะคะ ด้านข้างนี้จะแน่นนะ รู้สึกว่าจะมีกาวสองหน้าอยู่ด้วยนะ ด้านข้างพวกนี้คุณใช้กรีดก่อนนะ พอกรีดเสร็จเนี่ย ก็เปิดล็อกเลยคุณ เปิดล็อกทีละเท่านี้นะ กรีดยาวๆลงมาเลยนะ เปิดล็อกนะคะ เปิดล็อกลงมากรีดค่ะ เปิดล็อกลงมากรีด แล้วก็ใช้ปลายคัตเตอร์นะคุณเซาะนะคะ เซาะเซาะเซาะให้มันเพื่อที่จะ เอ่อ เพื่อที่จะให้มันลอกแบบนี้นะคะ เพื่อจะให้มันลอกนะ เพื่อจะให้มันลอกเราก็จะได้ดึงออกนะคะ เราก็เซาะไปใช่ไหมคะ เราก็เซาะไป พอเซาะเสร็จเนี่ย เราก็งัดงัดงัดตัวเนี่ยขึ้นมา แล้วก็ดึงนะคะ มันจะดึงยากนะคุณ เพราะมันแน่นนะ ค่อยๆค่อยๆทำไป นี่เมื่อคืนทำไปนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ เนี่ยที่มันเกิดนะที่มันเกิดด่างในจอนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ มันจะเกิดเว้าเว้าไงเว้าเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ จะเกิดเว้า สังเกตอะ ส่วนที่ส่วนที่เป็นกระจกใสๆนะคุณ คือส่วนที่นะคะ น่าจะเป็นฟิล์มที่มันแห้งนะ ฟิล์มที่มันแห้งอะคุณ เพราะว่าดิฉันจำได้ว่าตอนนั้นอะตอนที่เรายังไม่ดึงออกอะตรงเนี้ยคุณมันเป็นคล้ายๆกับเป็นรูปนะคะเป็นรูปอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเนี่ยเนี่ยนะคะที่ที่ ที่เห็นใสๆของจอเนี่ยนะคุณนะ เนี่ยนะคะจุดนี้นะจุดนี้นะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะมันทำให้จอขาวนะมันทำให้จอขาวนะเนี่ยจุดพวกนี้ทำให้จอขาวเนี่ยนะคะ เนี่ยมันไหม้นะคะมันไหม้ค่ะแล้วส่วนจุดพวกเนี้ย ที่ไอ้ยางมันดีๆนะคุณ มันไม่เกิดนะคะเวลาเราเปิดคอมมาพวกนี้ปกติ แต่ว่าพวกนี้เนี่ยค่ะมันเลยกลายเป็นจอที่ใช้ไม่ได้นะ ทำงานอะไรแล้วก็ลำบากนี่ก็คือแกะนะคะแกะฟิล์มค่ะนี่คือฟิล์มหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะแล้วเดี๋ยวพอทำความสะอาดตรงนี้เสร็จน้ำยาล้างเล็บไม่ได้นะคุณว่าเมื่อคืนใช้ดูแล้วมันไม่ไปนะน้ำยาล้างเล็บไม่ไปนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยๆนะคะเดี๋ยวค่อยๆเอ่อหาวิธีเอาเอายางออกนะคะเนี่ยค่ะเอากาวที่ยังติดอยู่เนี่ยออกค่ะเดี๋ยวหาวิธีก่อนแล้วหลังจากนั้นนะคะจะเอานี่คุณไม่ติดแล้วไม่ติดกับจอแต่จะใช้ตัวนั่นนะคุณตัวที่เขาเอามาล็อกเอาอะ ตัวแผ่นกรองอะค่ะแผ่นกรองแสง แต่ว่าไม่ติดเข้าไปในจอนะคะเป็นตัวที่เขาเอามาบังเอาอะค่ะเป็นตัวที่บังบังบังจอคอมเอานะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ แกะได้นะคะแกะได้ค่ะ